I believe you can do it. Yes, I can.
โห นี่ เอานางแม่ค้าข้างทางเนี่ย มาสอนภาษาเหรอ นี่ พูดไทยให้มันชัดก่อนไหมจ๊ะ
เอ้า พี่ นี่พี่กลับมานานแล้วเหรอจ๊ะ
ก็กลับมาแล้วสิ แล้วคุณไปไหนมาล่ะ ผมมีข้าวแล้ว
ฉันเพิ่งเลิกงานนะจ๊ะ ก็ ไปตลาดต่อ แล้วทำความสะอาดเสร็จก็ว่าจะ ไปทำกับข้าวต่ออะพี่
เออไปทำได้แล้ว แล้วอย่าลืมทอดไข่เจียวไว้ด้วยนะ
พี่โด่ง พี่ไปอาบน้ำก่อนดีไหม
เออนะเออนะเดี๋ยวไปอาบอีกนะไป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 
จ้ะ
ไอ้ไข่เนี่ยพี่ชอบกิน ผัดผักพี่ก็ชอบกิน แต่ ไอ้น้ำพริกเนี่ย ผมไม่ชอบกินซื้อมาทำไมเนี่ย แล้วเป็นน้ำพริกปลาร้าด้วย ซื้อมาทำไม คราวหลังไม่ต้องซื้อมาเลยนะ
ฉันไม่รู้ว่าพี่ไม่ชอบอ่ะ ต่อไปฉันไม่ซื้อแล้วจ้ะ
งั้นพี่ขอน้ำแก้วไง เรื่องค่ารถค่าบ้าน ค่าไฟน่ะ ไปจ่ายหมดแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วพี่ เออ พี่ ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วอ่ะพี่ช่วยเอาขยะที่อยู่หลังบ้านอ่ะไปไว้หน้าบ้านให้ฉันได้ไหมจ๊ะ
ไอ้เรื่องแค่นี้ก็ทำเองดิ อะไรแบบ แค่งานบ้านแค่เนี้ย ทำไมทำเองไม่ได้เหรอ
พี่ พี่ นี่ นี่พี่กินแตงโมจนหมดเลยเหรอทำไมพี่ไม่เหลือให้ฉันบ้างอะ
ก็ไม่รู้นี่นึกว่าไม่กิน
พี่ถึงฉันจะกินไม่กินอะพี่ก็ต้องเหลือให้ฉันบ้างไหมอะ เฮ้ยอะไรของพี่ก็ไม่รู้อะ ฉันไม่อยากอยู่กับพี่แล้ว ฉันจะกลับบ้านสักพักนะพี่แล้วงานบ้านทุกอย่างอะพี่ก็ทำเองก็แล้วกัน
เออไปเลยไปเลยไปเลยงานบ้านแค่นี้ทำเองก็ได้วะ และอีกอย่างนะ ไปนานๆนะ ไม่อยู่
ได้สิคะพี่โดม เดี๋ยวฉันจะเป็นคนทำกับข้าวให้กินเองค่ะ
อืม ดีเลยที่รัก
งั้นเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวแป๊บนึงนะคะ
จ้ะที่รัก ไง เมียฉันน่ารักไหมล่ะ
ก็น่ารักอยู่อะ
เอ้ยโด่งก่อนอื่นนี่นะ ฉันขอนำเสนอ อาหารรองท้อง รับรองแกต้องชอบแน่เดี๋ยวรอสักครู่คุณเพื่อน มาแล้วมาแล้ว นี่ ของว่างรองท้อง แตงโมหวานหวาน
งั้น
ชื่นใจลองดูเพื่อน
งั้นกูไม่เกรงใจนะเว้ย
เอาเลย เดี๋ยวกินเป็นเพื่อนเว้ย เฮ้ยโด่ง แล้วแกรู้ไหมว่าว่าแตงโมเนี่ยนะ ตรงกลางเนี่ยเขาบอกว่าหวานอร่อยที่สุดเลย อ่ะ เชิญเพื่อน อืม สุดยอด
เขายังชั่วว่ะ
อืม
เอ้า ไหนแกบอกว่า ตรงกลางของแตงโมเนี่ย มันหวานอร่อยไง แล้วทำไมแกไปกินแต่ขอบๆอ่ะ
อ้าวไอ้โด่ง ก็เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันหวานอร่อยไงวะ ฉันเลยต้องเหลือตรงกลางไว้ให้หยกอ่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาทำงานบ้านเหนื่อยๆนะเว้ยร้อนๆมาเนี่ย เขาจะได้กินแล้วเขาจะได้หายเหนื่อย เข้าใจไหมวะเพื่อน
ไอ้ไข่เนี่ยพี่ชอบกิน ผัดผักพี่ก็ชอบกิน แต่ ไอ้น้ำพริกเนี่ย ผมไม่ชอบกินนะซื้อมาทำไมเนี่ย แล้วเป็นน้ำพริกปลาร้าด้วย ซื้อมาทำไม คราวหลังไม่ต้องซื้อมาเลยนะ
ฉันไม่รู้ว่าพี่ไม่ชอบอ่ะ ต่อไปฉันไม่ซื้อแล้วจ้ะ
งั้นพี่ขอน้ำแก้วหน่อย เรื่องค่ารถค่าบ้าน ค่าไฟน่ะ ไปจ่ายหมดแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วพี่ เออ พี่ ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วอ่ะพี่ช่วยเอาขยะที่อยู่หลังบ้านอ่ะไปไว้หน้าบ้านให้ฉันได้ไหมจ๊ะ
ไอ้เรื่องแค่นี้ก็ทำเองดิ อะไรแบบ แค่งานบ้านแค่เนี้ย ทำไมทำเองไม่ได้เหรอ
พี่ พี่ นี่ นี่พี่กินแตงโมจะหมดเลยเหรอทำไมพี่ไม่เหลือให้ฉันบ้างอะ
ก็ไม่รู้นี่นึกว่าไม่กิน
พี่ถึงฉันจะกินไม่กินอะพี่ก็ต้องเหลือให้ฉันบ้างไหมอะ เฮ้ยอะไรของพี่ก็ไม่รู้อะ ฉันไม่อยากอยู่กับพี่แล้ว ฉันจะกลับบ้านสักพักนะพี่แล้วงานบ้านทุกอย่างอะพี่ก็ทำเองก็แล้วกัน
เออไปเลยไปเลยไปเลยงานบ้านแค่นี้ทำเองก็ได้วะ และอีกอย่างนะ ไปนานๆนะ
เฮ้ย ไอ้โด่งเพื่อน ฉันจะบอกอะไรแกนะ ชีวิตคู่เนี่ยนะ มันต้องมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะเว้ย เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราอย่ามองข้าม มันต้องมีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นะ ชีวิตคู่เนี่ยมันถึงจะอยู่ได้นาน เหมือนคู่ของฉันกับหยกไง
กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ
เอาที่รักให้ผมไปช่วยยกไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เพื่อนคุณมา คุณอยู่คุยกับเพื่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันทำเอง
จ้า เฮ้ย อาการแปลกๆนะวันนี้แก นี่จะบอกนะว่าแก ทะเลาะกับใหม่มาอีกอะ
แกรู้ได้ไงวะ
ไอ้โดง ฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกับแกมาตั้งนานนะเว้ย ทำไมฉันจะไม่รู้นิสัยแก
กับข้าวมาแล้วค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
อืม น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
น่ากินไหมคะ
อืมหอม น่ากินทุกอย่างเลยที่รัก อาดง
นี่พี่โด่งคะ พี่อย่าคิดว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆในความสัมพันธ์ของชีวิตคู่มันไม่สำคัญนะคะ พี่ควรใส่ใจผู้อื่นบ้างอย่านึกถึงแต่ตัวเองนะคะ
งั้นวันนี้ ฉันต้องกลับไปตามง้อใหม่แล้วล่ะ ฉันไปก่อนนะ
เออดีเพื่อน เออ
คุณหนูคะน้ำนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะป้า
จ้ะ เอ๊ะทำไมคุณหนูของป้านี่ดูหน้าเครียดๆจังเลยคะพักนี้
ก็หนูอ่านหนังสือสอบนะสิคะ บางวิชาเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจเลยค่ะป้า
คุณหนูคะไม่เป็นไรนะคะใจเย็นๆค่ะค่อยๆคิดค่อยๆทำยังไงป้ามดก็เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณป้ามดนะคะ
จ้า เออคุณหนูคะเดี๋ยวป้ามดเนี่ยจะไปเอานมร้อนๆมาให้คุณหนูดื่มนะคะ เพราะว่าคุณหนูดื่มนมร้อนๆแล้วสมองคุณหนูเนี่ยก็จะได้แล่นปื๊ดปื๊ดนะคะจะได้เก็บข้อมูลความจำได้เยอะเลยค่ะ
ดีเหมือนกันค่ะ
จ้างั้นรอป้ามดแป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณนะคะป้ามด
จ้า
ระยะ ทำอะไรอยู่
เอ้า พี่โด่งมาพอดีเลย พี่โด่งช่วยติวภาษาอังกฤษให้ลียาหน่อยสิ
ได้สิ
นี่ นี่เรากำลังจะออกไปช้อปปิ้งนะคะพี่โด่ง จะให้มานั่งสอนภาษาตอนนี้เนี่ยนะคะ นี่น้องเรยาจ๊ะน้องเนี่ยก็ไม่ได้โง่ไม่ใช่เหรอจ๊ะ ทำไมไม่หัดเรียนรู้อะไรเองบ้างล่ะ
พี่อายคะ ทุกคนก็ไม่ได้เก่งกันไปทุกเรื่องนี่คะ มีดี ไม่ดี แตกต่างกันไป บางคนก็เก่งเรื่องวิชาการ บางคนก็เก่งเรื่องทฤษฎี อีกบางคนก็เก่งเรื่องปฏิบัติ แต่กับบางคนเนี่ย ก็เก่งแต่ปาก จริงไหมคะพี่อาย
นี่ นางเด็กเมื่อวานซืนนี่แกว่าฉันเหรอฮะ พี่โด่งพี่ดูน้องพี่สิคะ
คุณพอได้แล้วไปรอผมในรถปะ ไป เลยะ พี่ต้องขอโทษนะ ที่พี่ไม่มีเวลาดูแลเลยาเลย ไหนจะงานบริษัทอีก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่โด่ง เดี๋ยวเลยาหาทางออกเอง
นี่คุณนาย คุณว่าไหมว่าดอกไม้นี่สวยดีนะ ถ้าเราเอาไปจัดที่บริษัทของเรานะมันคงจะดีนะ
ดอกไม้ข้างทางแบบนี้จะสวยได้ยังไงคะ
คุณคะ ถึงมันจะเป็นดอกไม้ข้างทาง แต่มันก็มีคุณค่าในตัวเองนะคะ
นี่น้องแม่ค้าทำมาเป็นพูดดี พี่โด่งคะ เดี๋ยวไอไปรอที่ร้านกาแฟนะคะ ตรงเนี้ยร้อนก็ร้อนเหม็นก็เหม็น
งั้นเดี๋ยวฝากให้ผมแก้วนะ
ค่ะ
อืมคุณแม่ค้าครับ ดอกไม้นี่ขายยังไงครับ
อืม มีหลายราคาค่ะ ลองเลือกดูก่อนนะคะ
ได้ครับ
พี่ปางคะ นี่อ่านว่าอะไรล่ะคะ
ประโยคนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่านว่า where I can go to the bank ค่ะ
อุ้ยทำไมมันยาวจังเลยอะคะ หนูอ่านตามไม่ทันแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ ลองอ่านช้าๆอีกรอบดูนะ Where I can go to the bank
Where I can go to the bank.
ใช่ค่ะ แปลว่าฉันสามารถไปธนาคารได้ที่ไหนค่ะ เขาให้เลือกใช้คำว่าไปธนาคารข้อไหนเป็นที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
โอ้ดูเหมือนจะง่าย แต่ไม่ง่ายเลยนะคะ
อย่าเพิ่งท้อสิคะ ก็ลองฝึกพูดฝึกอ่านฝึกฟังทุกวัน เดี๋ยวเราก็จะชินแล้วก็จะเข้าใจขึ้นเองค่ะ
ขอบคุณพี่ปางมากๆเลยนะคะ ยายาจะทำให้เต็มที่เลย
I believe you can do it.
Yes I can.
โถ นี่ เอานางแม่ค้าข้างทางเนี่ย มาสอนภาษาเหรอ นี่ พูดไทยให้มันชัดก่อนไหมจ๊ะ
นี่พี่ไอ ถ้าไม่ช่วยอะไรเนี่ย กรุณาอย่าดูถูกครูของหนูนะคะ
พี่เปล่านะจ๊ะ พี่ก็แค่พูดความจริงอะ
นี่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ คุณกับฉันก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดจาดูถูกฉัน ทั้งที่เราก็ไม่ได้สนิทกันด้วย
ฉันเนี่ยไม่ลดตัวไปรู้จักกับแกหรอก พอดูแล้วเนี่ย แกคงเป็นพวกที่ไม่มีการศึกษา
นี่พี่ไอ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมฮะ หรือว่าแกจะโดน
นี่ไอ หยุดนะ จะทำอะไรน้องผมอะฮะ
เปล่านะคะพี่โด่ง อายก็แค่มาดูน้องเฉยๆอะค่ะ แต่พวกนี้สิคะ จะมารังแกอายอะค่ะ
แหม แฟนพี่โด่งเนี่ย ตอแหลได้ใจจริงๆนะคะ
นี่แกว่าฉันเหรอ
หยุด อาย นี่คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอ ว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไงนะ ผมพยายามมองข้ามข้อเสียของคุณน่ะ แต่คุณก็หาเรื่องวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นสักที
พี่โด่ง แล้วพี่โด่งคิดได้ยังไงคะถึงเอาอีแม่ค้าข้างทางแบบนี้มาสอนภาษาอังกฤษให้น้องพี่อะ
อาย คุณรู้ไหม แม่ค้าขายดอกไม้ข้างทางเนี่ยเขาเก่งภาษาอังกฤษ
พี่โด่งคะ เดี๋ยวไอไปรอที่ร้านกาแฟนะคะตรงเนี้ยร้อนก็ร้อนเหม็นก็เหม็น
งั้นเดี๋ยวฝากให้ผมแก้วนะ
ค่ะ
อืมคุณแม่ค้าครับ ดอกไม้นี่ขายยังไงครับ
อืม มีหลายราคาค่ะ ลองเลือกดูก่อนนะคะ
ได้ครับ
ฮัลโหลค่ะ
Hello, it is Mapang Flower Shop at Madamon.
Hello, Madam Mod. What kind of flower would you like today?
Um, I want five thousand flowers to decorate my wedding next week.
Oh, oh my God. Of course, I will take care for you. Thank you for using service Mapang Flower Shop.
Okay, bye.
Thank you so much. ขอโทษที่ให้รอนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่คุณเป็นแค่แม่ค้าดอกไม้อะทำไมคุณพูดภาษาอังกฤษเก่งจังครับ
ฉันจบเอกอังกฤษมาค่ะ จริงๆ ฉันไม่ได้เป็นแม่ค้าหรอกค่ะ พอดีว่าวันนี้พนักงานหยุด ฉันก็เลยมาช่วยขายอะค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ของแม่ แล้วก็มีเปิดหน้าร้านใหญ่ที่สุขุมวิทค่ะ อันนี้เปิดอีกสาขาหนึ่ง พอดีว่าท่านยังไม่อยากหยุดขายอะค่ะ มีคนสั่งมาเรื่อยๆ
โอ้เก่งจังเลยนะครับ คุณแม่ค้าครับถ้างั้นผมมีเรื่องจะรบกวนคุณแม่ค้าได้ไหมครับ รู้หรือยังล่ะ ที่หน้าทีหลังพูดอะไรคิดซะก่อนนะ ไม่ใช่พูดพล่อยๆออกไป สวยจะไม่มีสมอง ระยา คุณปางครับ พี่ต้องขอโทษเลยนะที่พามาเจออะไรแย่ๆแบบนี้
ขอโทษนะคะที่ฉันเคยดูถูกคุณอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนใหญ่คนเราก็จะมองแค่ภายนอกโดยไม่ได้รู้ความจริง อีกอย่างค่ะที่ปามาขายดอกไม้ ปาก็ชอบแต่งตัวเฉยๆอะค่ะ
คุณปางครับคุณทั้งเก่งทั้งสวยความรู้รอบตัวนะครับ ผมเนี่ยชื่นชมเลย
แหมแหมแหมปากหวานจังเลยนะคะพี่โด่งน้อยๆหน่อยนะคะนี่ครูระยะเองนะคะ
ก่อนที่เราจะออกไปทำงานนอกบ้าน ใหม่มีความลับจะบอกค่ะ นี่เลยค่ะ ความลับของใหม่ cushion Chameene ปกปิดได้ทั้งวัน สนใจสั่งซื้อ ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ